เสี่ยงยังไงใช่ไหมคะ เสี่ยงก็คือ อัตราเสี่ยงก็คือหน้าเหรียญคือเขียนไว้5 บาท มูลค่าของเหรียญ5 บาทเราซื้อของแล้วใช้จ่ายเราก็ได้5 บาท แต่ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเราอ่ะจะต้องซื้อเขาในราคาที่ตามท้องตลาดเขาเล่นกัน ตามกระแสนิยมกัน นะคะ ราคารับซื้อตอนนี้ก็คือ300 บาท 300 บาท ถ้าเขาไม่นิยมกันถ้าขายไม่ได้นะคะ มูลค่าก็เหลือแค่5 บาท ก็หายไปตั้ง295ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะอัตราเสี่ยงสูงถ้าแบบนี้นะคะเหรียญที่เขานิยมกันเหรียญที่ประมาณว่า เหรียญหายากเหรียญตัวติดผลิตน้อย จะเป็นอะไรที่อัตราเสี่ยงจะสูงนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่นอกกระแส ไม่มีกระแสอะไรเลยนะคะ ไม่ได้รับความนิยมไม่เงียบๆนิ่งๆนะคะ ไม่มีกระแส จะถูกมาก อย่างเช่นมีเพื่อนป้านาถคนหนึ่งตอนนี้เขาเก็บตามเก็บเหรียญพระเทพ FC ค่ะเขาตามเก็บเหรียญพระเทพ เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ ไม่มีกระแส นิ่งๆเขาก็ตามเก็บเขาบอกว่าถ้ากระแสมาเมื่อไหร่ รับรองเหรียญที่เขาเก็บไว้มูลค่าไม่ถึง10 บาท ตอนนี้ต้อง ถ้ามีกระแสปุ๊บราคา ต้องไปแน่นอนต้องได้ราคา อย่างสมมติเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญกาญจนาเหรียญกาญจนานี่เขามีหน้าเหรียญเป็นเหรียญ กึ่งหมุนเวียนกึ่งที่ระลึก เพราะว่าเขาออกมาเป็น หมุนเวียนด้วยหน้าเหรียญอื่นนะคะ แต่20 บาทไม่มีในหมุนเวียน อย่างเช่นเหรียญกาญจนา20 บาทเป็นยกตัวอย่างว่าถ้ามีกระแส ก่อนหน้านี้ประมาณปี2 ปีเราขายกันอยู่ที่ราคา120 80 60ต่ำสุดใช่ไหมคะ120 60 80 120ราคาต่ำสุดที่เราซื้อขายกัน อยู่ๆ กรมปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญ20 บาทณวันนี้นะคะ ที่กรมเขาปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญ20 บาท จากที่ราคาเราเคยซื้อขายกันอยู่120มูลค่าเหรียญตอนนี้ก็คือคน ที่เก็บไว้ใช่ไหมคะ ราคาเคยหวังว่าที่จะได้สูงก็กลับมาเป็นเหลือแค่20 บาทตามหน้าเหรียญแค่นั้นเอง อันตรายค่ะเหรียญที่ระลึก เพราะเหรียญที่ระลึกที่กรมเก็บไว้เยอะมากมีค้างที่กรมเยอะมาก ถ้ากรมปล่อยเหรียญ20 บาทนะคะป้านาขายไม่ได้เลยตอนนี้นะคะแลกหน้าเหรียญเท่านั้นป้านาไม่รับซื้อ ด้วยความที่ป้านาบอกค่ะ กรมปล่อยออกมาแลกหน้าเหรียญเยอะมากเหรียญ20 บาท ราคาก็จึงมีมูลค่า20 บาท จากที่เคยซื้อขายกันอยู่ที่ หลายๆ10 บาท40 50 บาท ปัจจุบัน ได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีบางเหรียญเท่านั้นที่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากนั่นแหละค่ะ จะมีราคา นะคะ คุยกันมาซะตั้งนาน ก็จบก่อนเนาะเดี๋ยวท่านจะรำคาญก่อนไว้มีข้อมูลใหม่ๆเดี๋ยวไปมานำเสนอนะคะ สวัสดี